ที่นี่นะครับคือน้ำตกคลองลานนะครับเป็นน้ำตกที่สวยระดับต้นๆในประเทศไทย แต่วันที่ผมมานะครับเป็นฤดูร้อนนะครับ น้ำก็เลยมีน้อยไปหน่อย เลยทำนะครับให้ตามทางนะ ไม่มีน้ำไหลนะครับ แต่ผมว่าถ่ายรูปสวยมากนะครับ ได้เป็นอีกแนวหนึ่งเลยนะ เท่ดี feel เหมือนเราหลุดเข้าไปในหนังผจญภัย แต่ตรงน้ำตกนะครับก็ยังมีน้ำให้เราเล่นอยู่นะ ก็ยังมีคนมานั่งเล่นชิลๆฟังเสียงน้ำตกไปด้วย แล้วก็มีคนมาเล่นน้ำเยอะด้วยนะครับ เยอะมากระหว่างที่ผมเล่นนะครับ คนเข้าเข้าออกกันเต็มเลยนะ นี่ขนาดฤดูร้อนนะครับเนี่ยและค่าบริการนะครับ ค่าเข้าที่นี่นะครับ ผู้ใหญ่ สี่สิบ บาทเท่านั้นเอง และเด็กนะครับ สามถึงสิบสี่ ปีนะ ยี่สิบ บาท ผู้ใหญ่ที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ ฟรีนะ แล้วก็ที่นี่นะครับ หน้าเพจนะครับเขาจะเขียนว่าปิดสี่โมงครึ่งใช่ไหมแต่ว่าผมมาช้าเหมือนกันนะ แล้วผมก็ถามข้างหน้าครับเขาบอกว่าปิดหกโมงเย็นนะครับ แล้วส่วนวันนี้ครับก็ขอตัวไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไปปะละด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ฝากติดตามชมคลิปหน้าด้วยนะครับ